กุนซืออตาลันตา ขิงยับ หลังหยุดสถิติไร้พ่าย เลเวอร์คูเซน ซิวแชมป์ยูโรป้าสมัยแรก วันที่ 23 พฤษภาคม จานปีเอโร กัสเปรินี ผู้จัดการทีมอตาลันตา ได้ชื่นชมลูกทีมว่าโชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม หลังถล่มไบเออร์เลเวอร์คูเซนพร้อมหยุดสถิติไร้พ่ายของชาบีอลอนโซไว้ที่ 51 นัด คว้าแชมป์ยูโรปาลีกได้สำเร็จเมื่อคืนที่ผ่านมา กัสเปรินีกล่าวว่า มันเป็นความรู้สึกที่ยอดเยี่ยม ลูกทีมของผมน่าทึ่งมาก ฟอร์มการเล่นของพวกเขาในค่ำคืนนี้สุดยอดมากๆ เราสมควรได้รับชัยชนะแล้ว เรามีความสุขมาก เพราะการคว้าแชมป์ยูโรป้าถือเป็นความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สำหรับเรา ผมคิดว่าเราเขียนประวัติศาสตร์จากแนวทางการคว้าแชมป์ของเรา เราชนะทั้งลิเวอร์พูลและสปอร์ติ้งลิสบอน เราชนะลิเวอร์พูลตอนที่พวกเขาเป็นจ่าฝูงพรีเมียร์ลีก และตอนนี้เราก็ชนะเลเวอร์คูเซนที่เป็นแชมป์ของเยอรมนี